หมอวรงค์คัดค้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่ให้ปิยบุตรใช้ห้องเรียนปลุกระดมนักศึกษาต้องรีบสกัดพฤติกรรมจ้องล้มล้างสถาบันขณะอู้หฤทัยเดือดวัชระปากพล่อยถามไทยภักดีรับจ้างใครมา นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์ขอคัดค้านคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เปิดพื้นที่ให้นายปิยบุตรแสงกนกกุลมาปลุกระดมนักศึกษาสร้างความเกลียดชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่กล่าวถึงที่มาที่ไปปัญหาต้นตอทางการเมืองของประเทศและบทบาทที่เป็นจริงของสถาบันแต่เอาประวัติศาสตร์และหลักการตะวันตกมาอ้างกล่าวให้ร้ายซึ่งไม่สอดคล้องกับความจริงและวิถีสังคมไทยแม้จะอ้างเสรีภาพทางวิชาการแต่สถานการณ์วันนี้ได้บ่งบอกแล้วว่าพฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่บริสุทธิ์ใจตามหลักวิชาการจริงแต่มีพฤติกรรมล้มล้างผ่านคำสวยหรูว่าปฏิรูปขอเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทบทวนการปลุกระดมโดยใช้ห้องเรียนโดยด่วนก่อนที่ประเทศจะเสียหายทำลายความสงบสุขไปมากกว่านี้ ด้านอู้หฤทัยตอบกลับวัชระเพชรทองอย่าดูถูกคนรักสถาบันชาติเพราะคนที่ออกมาปกป้องไม่ต้องมีใครจ้างจากกรณีที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่าหมอวรงค์แกนนำกลุ่มไทยภักดีไปรับจ้างใครมาถึงได้เคลื่อนไหวปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังได้กล่าวว่าหมอวรงค์กำลังปลุกปั่นให้คนไทยเกลียดชังกันล่าสุดอุหฤทัยม่วงบุญศรีหนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งไทยภักดีได้ออกมาฉะเดือดนายวัชระเพชรทองผ่านเฟซบุ๊กโดยได้ตั้งคำถามว่าปกป้องพระมหากษัตริย์จำเป็นต้องรับจ้างด้วยหรือพร้อมกับเปิดเผยถึงความเป็นจริงของกลุ่มไทยภักดีว่ามีจุดยืนชัดเจนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้คนไทยทั้งชาติได้เห็นว่ายังมีคนจำนวนมากที่รักสถาบันชาติมากแค่ไหนหรือนายวัชระไม่อยากเห็น
คุณได้อ้างว่านะคะหรือตั้งข้อสังเกตว่านะคะกลุ่มไทยภักดีนั้นเนี่ยเป็นแค่เพียงหุ่นเชิดเป็นแค่เพียงนักแสดงทางการเมืองกลุ่มหนึ่งเท่านั้น อุจะขอบอกนะคะว่าคุณวัชระคุณได้สบประมาทนะคะคนอย่างพวกเรามากมันเกิดอะไรขึ้นคะประเทศไทยมันถึงจุดที่การที่คนจะออกมาปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยถึงกับต้องรับจ้างแล้วเหรอตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็รู้นะคะว่าการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองที่ดีเราไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยไม่ต้องการให้เกิดการสั่นคลอนความมั่นคงของประเทศไทยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะถ้าหากว่าสถาบันหลักของชาตินั้นถูกทำลายไป แล้วที่มีการนะคะตั้งคำถามว่ามีการรับจ้างรับงานจากใครมาหรือไม่นะคะอันนี้มันก็เป็นการสบประมาทกันมากนะคะเพราะว่าการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยถึงกับต้องรับจ้างกันเลยเหรอคะทำไมคุณวัชระเพชรทองคุณไม่มาวันที่สามสิบสิงหาคมนี้ล่ะคะคุณลองมาถามคนไทยดูไหมคะว่าเขารับจ้างมาหรือเปล่าให้ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์น่ะคุณวัชระคะ ยังมี การขอบคุณชาวพิษณุโลก ที่ไม่เลือกคุณหมอวรงค์เป็นผู้แทนนะคะคุณหมอวรงค์นะคะ ได้ทำหน้าที่ของนักการเมืองที่ดี ในการตรวจสอบคดีทุจริตจำนำข้าวที่เป็นการทุจริตที่มโหฬารที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยคุณหมอวรงค์เนี่ยได้ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ นำเงินนะคะกลับคืนมาให้ตกเป็นเงินของแผ่นดินอย่าว่าแต่ชาวพิษณุโลกเลยค่ะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเคยขอบคุณคุณหมอวรงค์หรือยังคะ รวมทั้งคุณด้วยค่ะคุณวัชระเพชรทอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย